ครับสวัสดีครับวันนี้สถานีถ่านพามาเบิ่งเตาถ่านที่เฮ็ดไว้ ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนถึก ฝน ก็เลยมานี่ อากาศดีแดดออกก็เลยมาต่อให้แล้วนะครับเหลือช่วงด้านบนนะครับ นี่พามาเบิ่งว่าการเฮ็ดเตาดิน เตาเผาถ่านแบบบ้านๆง่ายๆสไตล์สถานีถ่านนะครับ ว่า แล้วๆสิเป็นลักษณะใดนะครับเนาะ นี่พามาเบิ่งดินที่อาจารย์โสเพิ่นเหยียบนะครับเนาะ ดินยังครับอาจารย์โสครับนี่ครับ
โอ้มีดินปวกดินโพน
ต้องต้องเหนียวมันวะครับนี่
แมน
เหยียบใส่กับยังครับนี่
ใส่กับ ขี้เลื่อยแน่กับกับแกบแน่
โอเคนะครับนี่คือสูตรของสถานีถ่านนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ เบิ่งนะครับความสูงของเตานะครับอยู่ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ บ่ขาด บ่หลายประมาณนี้ครับประมาณสองเมตรนะครับ ด้านในกับ ลึกประมาณห้าสิบเซนถึงสามสิบเซนนะครับสามสิบถึงห้าสิบเซนประมาณนี้ ครับเบิ่งความสูง ความจุที่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบกระสอบประมาณนั้นนะครับ นี่เตาข้างๆที่ใกล้เคียงกันนะครับ ดิน ใส่เวลาประมาณ เกือบสองอาทิตย์นะครับไล่ๆรวมๆกันสองอาทิตย์แล้ว เฮ็ดหลายบ่ได้ ในเบื้องด้านบนนะครับ ความสูง ฝีมือโดยสร้างสร้างใหญ่โดยคุณพ่อประสิทธิ์นะครับ คาดว่าสิแล้วมื้อนี้ ดินต้องขึ้นทีละถังทีละคู่นะครับใส่ดินแต่ว่ามหาศาลเติมนะครับใส่หลาย ข้างในจะเป็นฟืนแล้วก็เป็นเฟี้ยงปก อาจจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่คือด้านบนนะครับที่ให้เบิ่งครับนี่คือด้านล่าง คาดว่าสิแล้วมื้อนี้นะครับ ทางอาจารย์มันบอกว่าแล้วมื้อนี้นะครับ เบิ่งความสูงนะครับต้องใส่บันไดนะครับ
เอาแห้งๆตัว
ครับเพราะว่า เตาใหญ่ ใส่เวลาใส่ดินเป็นรถนะครับ เบิ่งความสูงนะครับ เทียบกับหลังคานะครับ ครับสำหรับสนผู้ที่สนใจที่จีเฮ็ดเตาถ่านกับเบิ่งจาก คลิปของเฮาได้นะครับแต่ว่าเฮ็ดแบบขนาดน้อยก็ได้บ่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพื่อเป็นอาชีพในการ อยู่ว่างๆเป็นอาชีพได้นะครับ ครับวันนี้สถานีถ่านกับ นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจังไดจะให้เบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับเนาะครับวันนี้สถานีถ่านสวัสดีครับ
ทางไหนมันก็